สวัสดีครับ อยู่กับผมโจ๊กกี้นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น เกม Roblox map ขุดเจาะนั่นเองนะครับเอาล่ะเราเริ่มแรกเราก็มา สว่าน ขึ้นสนิม โอ้นะครับแล้วก็จะไปเจาะหลุมตรงนี้เลยนะครับ เอาละ Let's go โอ้ เอาละลงไปเรื่อยๆเลยครับตอนนี้ เอ้า ข้างล่างมีเหรอเนี่ย เรียบร้อย ไม่ต้องเจาะ ไปขุด ครับผม โอ้โหเจาะง่ายมาก ไม่รู้ว่าเจาะ เอาล่ะโหมีคนนึงลงไปเลยนะ เจาะแป๊บหนึ่งนะ ท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าจะลงไปข้างบนหรือเปล่า เรียบร้อย แล้วก็เจาะลงไปเรื่อยๆนะครับ ว้าวมีเงิน 1,000 ละ กลับก่อน เราไปซื้อไข่ดีกว่านะครับท่านผู้ชม ซื้อไข่มา1 ฟอง ว้าวไม่ธรรมดานะครับเนี่ย 1,000 บาทซื้อทองได้แล้วซื้อแบบทองได้แล้วนะครับโกลเด้น เอาละเราลงไปขุดกันต่อเลยดีกว่านะครับตอนนี้ เอาละลงไปเรื่อยๆเลยนะครับ รู้สึกว่าหลุมมันจะใหญ่ขึ้นด้วยนะฮะเนี่ย แล้วก็ลงไปเรื่อยๆเป้าหมายของเราก็คือ1 ล้านเมตรนะฮะ เรามาถึงดินแล้วเหรอว้าว โอเคเราจะขุดไปต่อเลย ขุดต่อไม่รอแล้วนะ อันต่อไปเท่าไหร่ไม่ได้ดูเดี๋ยวขุดไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยขึ้นไปตอนถึงชั้นหินแล้วกันนะ โอเค ลงไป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  เอาละฮะ โอ้ถึงชั้นหินแล้วเราจะขึ้นไปดีกว่านะครับ เอาละ ไหนดูสิ 25,000 เอ้ยเรามีพอดีเลย 28,000 ซื้อมาเราได้แบบลูกอมนะฮะท่านผู้ชม ลงไปว้าวโคตรสูงเลย ชื่อว้าว ขุด ใหญ่มากเลยอ่ะ งั้นเราก็เจาะลงไป เรื่อยๆนะฮะไม่มีหยุดหย่อน ลงไปชั้นต่อไปชั้นเขียวๆชั้นอะไรไม่รู้ งั้นเราก็ลงไปดูก่อนแล้วกัน ใกล้ถึงแล้วเนี่ยนิดเดียวเอง เอาละขุดยาวไป อะไรอะไดออไรไดออไรเหรอ คืออะไรแร่อะไรไม่รู้จัก งั้นขุดลงไปขุดลงไปเรื่อยๆเลยลืมซื้อสัตว์เลี้ยงเลยนะฮะ งั้นเดี๋ยวกลับไปซื้อสัตว์เลี้ยงก่อนรายการไหนอันต่อไปกี่บาท 150,000โอเคยังไม่มีเงินงั้นก็ไปซื้อสัตว์เลี้ยงใครอันต่อไปกี่บาทนะ100,000งั้นเก็บเงินให้ถึง100,000แล้วไปซื้อไข่ดีกว่า น่าจะดี ว้าวโคตรไกลเลย ลงมาถึงชั้นดินก็ขุดต่อไปเลยนะครับท่านผู้ชม ลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆนะครับ เฮ้ย ควอตสีชมพู เรามาถึงควอตสีชมพูเดี๋ยว100,000แล้วเนี่ยเรามาถึงควอตสีชมพูแล้ว เอาละเราไปซื้อไข่1ฟองขอบคุณครับ ธรรมดา <gasps> ได้สัตว์เลี้ยงธรรมดา เอาที่ผ่านมาผมไม่ได้ใส่แล้วเนี่ย ไปลงไปกันเลย ปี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 ตูม ขุดไปต่อหนึ่ง เก็บเงินให้ถึง150,000เพื่อจะไปซื้ออันต่อไป ไปซื้อ ที่ขุดอันต่อไปนะฮะต่อไปน่าจะเป็นชั้นแมกมานะฮะ ชั้นแมกมาน่าจะแข็งน่าดูเอ้ย100,000แล้วกลับไป เอ๊ะไม่ดิ150,000เฮ้ยต้องลงไปใหม่เลย เฮ้ยโอ้ยหลุมใหญ่นะเนี่ย ฮาระ เจาะลงไป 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 เจาะลงไปอะไรก็เจาะลงไปอีกชั้นโอเคถึงแล้ว ว้าวมาถึงแมกมาพอดีเลย นีออน ที่ขุดนีออนเอ้ยรู้สึกมันหนักขึ้นปะเนี่ย ลง เฮ้ย ตูม เรามาขุดกันว่ามันจะขุดง่ายหรือขุดยากโอ้โห ที่ขุดนีออน ถ้ามาขุดชั้นแมกมานี่ก็ถือว่าขุดยากพอสมควรนะครับเนี่ย แล้วก็ขุดไปเรื่อยๆนะครับ ชั้นต่อไปก็น่าจะเป็นชั้นสุดท้ายแล้วนะฮะที่เราจะได้เจอนะฮะ ลงไปลงไปเรื่อยๆลงไป ชึบ ลงไปอีก เราจะไปถึงชั้นสุดท้ายแล้วนะครับ เฮ้ยมีเงิน200,000อันต่อไปน่าจะ1 ล้านป้าถ้าจำไม่ผิด ว้าวเรามาถึงชั้นหินปูนชั้นหินปูนขุดยากมาก โอ้โหกว่าจะได้แต่ละชั้น มันนานซะเหลือเกินขึ้นไปก่อนละกัน อันต่อไปกี่บาท 3,500,000 ใครจะไปมีเงินเก็บว่า ซื้อไข่3 ฟองเอ้ยต้องเติม ใช่ลืมว่ามันต้องเติมงั้นเปิดทีละฟอง คือ2 3 เค แล้วก็ใส่สัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุด เอาละเราพร้อมแล้วเอ้า สัตว์เลี้ยงผมหายไปไหน ไหนดูตั้งค่ามีอะไรบ้างแสดงสัตว์เลี้ยงโอเค ไม่แสดงสัตว์เลี้ยงคนอื่นละกัน เอ้ย มันมีปิดเพลงด้วย โอเคงั้นแสดงว่าเราก็เปิดเสียงได้นะเซ ใช่ เดี๋ยว เราไปขุดหลุมใหม่ดีกว่าหลุมนั้นมันขุดยาก โอ้โหหลุมใหญ่มาก หลุมใหญ่ทะลุหลุมเก่าเลย โอ้โห ขนาดนั้นเลยเชีย เอาละลงไปลงไปลงไป3 ล้าน 3.5 ล้านใช่ไหมอันต่อไปอ่ะ น่าจะได้อยู่มั้ง3.5 ล้าน 3 ล้านแล้วเนี่ย1 ล้านละ แป๊บเดียวก็ได้3 ล้านแล้วเชื่อผม ลงไปเรื่อยๆไม่มีหยุดหย่อนนะฮะ ลงไปโอ้โหแต่เสียงก็แสบหูเหมือนกันนะ ลดเสียงหน่อยแล้วกัน โอเค เนี่ยแหละ เจาะไปเรื่อยๆเจาะไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ถึงเองนั่นแหละท่านผู้ชม ไม่ต้องไปรีบ Diorite เราถึงชั้น Diorite แล้วนะครับ ลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆเดี๋ยวนะเราจะอยู่หลุมเก่าแล้วเหรอ ว้าว โอ้เสียงแบบตุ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 บเลย เดี๋ยว3 ล้านแล้วนี่ ไปซื้ออันใหม่กัน ชื่อไซเบอร์ว่าอันต่อไปกี่บาทนะ50 ล้าน โอ้โห50 ล้านเลยเหรอพี่ ไหนไหนไหนลงไปหลุมเก่าดิ ลงไปเลย ยะ เอาละเราจะมาขุดต่อกันนะฮะ ไฟเบอร์ yes เนี่ยแหละสิ่งที่ต้องการ ไฟเบอร์จงขุดลงไป ให้ถึงที่สุด โอเค ผมควรเก็บเงินไปซื้อสัตว์เลี้ยงหรือว่าควรเก็บเงินไปซื้อสว่าน ผมว่าผมควรเก็บเงินไปซื้อสัตว์เลี้ยงมากกว่านะ ผมว่าแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้ง สัตว์เลี้ยงแค่ไม่กี่บาทเอง งั้น ก็ ขุดลงไปอีกนิดนึงแล้วกัน อีกนิดเดียวเราจะทะลุหินปูนแล้ว ลงไปลงไปลงไป มีเพื่อนคนนึงลงมากับเราด้วยงั้นหรือ ซัน ผมไม่รู้จักเขาแต่ เขาอยู่หลุมเดียวกันกับผมหรือเปล่าไม่นานมั้ง เห็นภาพน่าจะเห็นภาพไม่เหมือนกันหรอก ใช่ไหม โอเคลงใกล้ถึงแล้วดูมุมขวานะฮะ ขีดแถบมุมขวา ขีดแถบตรงด้านขวาจะมีบอกอยู่ เอาละ yes เรามาถึงแล้วครับ มีอะไรให้ทำบ้างว่า โอเคเราบรรลุ สำเร็จความฝันของเราแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม